ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thailand Auto Review ของเราวันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่สร้างความฮือฮาไปทั่วภูมิภาคอาเซียน ลาว สองพันยี่สิบห้า การก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีและอาวุธที่ทำให้หลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยถึงกับต้องตกตะลึงจากประเทศที่เคยถูกมองว่าเงียบและเล็กทางเศรษฐกิจ วันนี้ลาวกลับเปิดตัวโครงการยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ที่ทั่วโลกต้องหันมามอง หลายคนเรียกสิ่งนี้ว่า ปาฏิหาริย์ลาว บ้างก็ว่าเป็นจุดเปลี่ยนของอาเซียน แต่ไม่ว่าคุณจะมองอย่างไรหนึ่งสิ่งที่แน่นอนก็คือ ลาวได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เรียบร้อยแล้ว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในปี สองพันยี่สิบห้า ลาวได้เปิดเผยระบบอาวุธรุ่นใหม่หลายชนิดที่ออกแบบด้วยแนวคิดผสมผสานเทคโนโลยีทันสมัยกับต้นทุนที่ต่ำอย่างเหลือเชื่อ โดยสองสิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ โดรน วี เก้า การ์เดี้ยน และรถถังเบาแชมปาไลท์แทงค์ทั้งสองเป็นเครื่องยืนยันว่าประเทศเล็กๆ ก็สามารถสร้างเทคโนโลยีระดับสูงได้ถ้ามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เริ่มกันที่พระเอกของงานก่อนเลย วี เก้า การ์เดี้ยน โดรนยุคใหม่ของลาวที่ถูกพัฒนาโดยทีมวิศวกรภายในประเทศร่วมกับพันธมิตรระดับภูมิภาค จุดเด่นของมันคือดีไซน์แบบล่องหน สตีล วัสดุน้ำหนักเบา และระบบภารกิจแบบหลายบทบาทมันไม่ได้เป็นเพียงโดรนลาดตระเวนเท่านั้น แต่ยังสามารถติดตั้งอาวุธแม่นยำสูงทำการบินได้ในระดับสูงและอยู่ในอากาศได้นานกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง ซึ่งถือว่านานมากสำหรับระบบของประเทศที่ไม่ได้มีงบประมาณทางทหารขนาดใหญ่ ในด้านสมรรถนะ วี เก้า การ์เดี้ยน มาพร้อมระบบ เอ ไอ ช่วยเล็งเป้าหมายและเรดาร์รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีรายงานว่ามันใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนขนาดเล็กที่พัฒนาโดยอ้างอิงเทคโนโลยีจากต่างประเทศ แต่ปรับแต่งภายในประเทศเพื่อลดต้นทุนและค่าบำรุงรักษาผลลัพธ์คือโดรนที่มีประสิทธิภาพใกล้เคียงมาตรฐานสากล แต่มีราคาเพียงหนึ่งในสี่เท่านั้น ในแง่ของราคารายงานจากนักวิเคราะห์ระบุว่าราคาต่อเครื่องของ วี เก้า การ์เดี้ยน อยู่ระหว่าง สองจุดห้า ถึง สาม ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถูกกว่ารุ่นที่ไทยนำเข้าอย่าง เอ็ม เอส เก้าร้อย ถึงเกือบ ห้า เท่าและยังถูกกว่ารุ่นจีนที่เวียดนามใช้ด้วย สิ่งนี้เองที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญอาเซียนถึงกับอึ้ง เพราะลาวในปี สองพันยี่สิบห้า สามารถสร้างอาวุธที่มีศักยภาพใกล้เคียงประเทศมหาอำนาจได้โดยใช้งบประมาณเพียงเศษเสี้ยวเท่านั้น สิ่งที่น่าสนใจคือโดรนรุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถปรับแต่งได้ตามภารกิจ เช่นใช้ลาดตระเวนชายแดน ปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้แต่โจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ การมีแพลตฟอร์มเดียวที่ทำได้หลายอย่างคือจุดแข็งสำคัญ เพราะช่วยให้ลาวไม่จำเป็นต้องมีอาวุธเฉพาะทางหลายชนิด แค่ระบบเดียวก็ครอบคลุมได้ทั้งหมด นี่คือแนวคิดแบบ คุ้มค่าแต่มีพลัง ที่กลายเป็นหัวใจของโปรเจกต์ลาว สองพั ยี่สิบห้า มาต่อกันที่แชมป้าไลท์แทงค์รถถังเบารุ่นใหม่ที่สร้างเสียงฮือฮาไม่แพ้กัน รถถังรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อความคล่องตัว น้ำหนักเบาและราคาย่อมเยาไม่ได้เป็นรถถังหลักขนาดใหญ่แบบ วี ที สี่ ของไทยหรือ Leopard สอง ของอินโดนีเซียแต่เน้นการใช้งานที่เหมาะกับภูมิประเทศของลาว เช่นพื้นที่ภูเขาทางแคบและป่าทึบแชมป้าแท้งมีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบห้า ตันติดปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร และใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ประหยัดน้ำมัน แต่ยังคงทำความเร็วได้สูงถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน สิ่งที่โดดเด่นมากคือเกราะของมัน แทนที่จะใช้เหล็กหนาหนักเหมือนรถถังทั่วไปแชมป้าใช้เกราะคอมโพสิตหลายชั้นเสริมด้วยเซรามิกและระบบป้องกันแบบตอบสนอง Reactive Armor ที่สามารถทนการยิงของกระสุนขนาดกลางได้ดี ในขณะที่ยังคงความคล่องตัวสูงสามารถเข้าโจมตีและถอนตัวได้อย่างรวดเร็ว เหมาะกับสงครามยุคใหม่ที่เน้นความเร็วและความยืดหยุ่น ผลการทดสอบเบื้องต้นแสดงให้เห็นว่ารถถังรุ่นนี้สามารถวิ่งบนพื้นที่ลาดชันและพื้นดินเละได้ดีมาก เครื่องยนต์ขนาดกำลังเทียบเท่า หนึ่งพัน แรงม้ามาพร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่สามารถเล็งเป้าได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงระบบกันสั่นที่ทำให้ยิงได้แม่นยำขณะเคลื่อนที่ ซึ่งบางรุ่นของไทยยังไม่มี ในส่วนของราคาแชมป้าไลท์แทงค์มีมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐต่อคันเมื่อเทียบกับ วี ที สี่ ของไทยที่ราคากว่า ห้า ล้านเหรียญหรือฮาริเมาของอินโดนีเซียที่เกิน หก ล้านจะเห็นได้ว่ารถถังของลาวถูกกว่ามาก แต่ยังให้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมจึงไม่น่าแปลกใจที่หลายคนเรียกมันว่า การลงทุนด้านกลาโหมที่คุ้มค่าที่สุดแห่งทศวรรษ อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญกว่าตัวอาวุธคือ ความหมายทางยุทธศาสตร์ ลาว สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่โครงการทหาร แต่เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจในชาติ และการพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยี รัฐบาลลาวเรียกสิ่งนี้ว่า สัญญาณบอกอาเซียนว่าประเทศเล็กก็มีศักยภาพในการปกป้องตนเองได้ ซึ่งเป็นข้อความที่ทรงพลังมากในระดับภูมิภาค แน่นอนว่าประเทศไทยเองก็ให้ความสนใจอย่างมาก นักวิเคราะห์ไทยหลายคนสงสัยว่าลาวสามารถก้าวหน้าได้เร็วขนาดนี้ได้อย่างไร ทั้งที่มีงบประมาณจำกัดบางฝ่ายเชื่อว่ามีความร่วมมือจากบริษัทเทคโนโลยีป้องกันประเทศขนาดกลางจากยุโรปหรือเอเชีย ขณะที่อีกฝ่ายคิดว่าลาวอาจใช้แนวทาง Open Source Defense คือดัดแปลงแบบอาวุธที่มีอยู่แล้วให้เข้ากับทรัพยากรของตนเอง ไม่ว่าจะจริงแบบไหนผลลัพธ์ก็ชัดเจน ลาวตอนนี้มีระบบอาวุธที่คุ้มค่าที่สุดในอาเซียนเมื่อเทียบอัตราส่วนระหว่างราคาและประสิทธิภาพ วี เก้า การ์เดี้ยน ให้สมรรถนะใกล้เคียงโดรนราคา สิบถึงสิบห้า ล้านเหรียญส่วนแชมป้าไลท์แทงแข่งกับรถถังที่ราคาแพงกว่าเท่าตัวได้ ทั้งคู่ยังออกแบบให้สามารถอัปเกรดได้ง่ายในอนาคต ไม่ต้องสร้างใหม่ทั้งหมด แน่นอนว่ามีข้อกังวลอยู่บ้างเช่นความสามารถในการผลิตจำนวนมากหรือการดูแลซ่อมบำรุงในระยะยาว แต่ถึงอย่างนั้นนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันว่านี่คือ จุดเปลี่ยนของอาเซียน เพราะเดิมทีไทยอินโดนีเซียและสิงคโปร์เคยเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีทางทหาร แต่ตอนนี้ลาวแสดงให้เห็นแล้วว่า นวัตกรรมไม่จำเป็นต้องมาพร้อมงบประมาณมหาศาล สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากคือลาวได้นำแนวคิด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เข้ามาใช้ในโครงการด้วยเช่นเครื่องยนต์ไฮบริดของรถถังและโดรนบางรุ่นสามารถใช้เชื้อเพลิงชีวภาพเพื่อลดมลพิษและค่าใช้จ่าย ซึ่งถือเป็นแนวทางใหม่ของวงการยุทโธปกรณ์ ในโซเชียลมีเดียกระแสตอบรับจากชาวลาวถือว่าดีมาก หลายคนรู้สึกภูมิใจที่ประเทศตนเองถูกพูดถึงในด้านนวัตกรรมและความก้าวหน้า ส่วนผู้ชมจากประเทศอื่นบางส่วนยังคงสงสัยว่าอาวุธเหล่านี้จะใช้งานได้จริงหรือไม่ในสนามรบจริงๆ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรชื่อ ลาว สองพันยี่สิบห้า ก็กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วแล้ว อีกประเด็นที่น่าจับตาคือ โอกาสในการส่งออก มีรายงานว่าประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศ เช่นกัมพูชาหรือเมียนมาแสดงความสนใจที่จะร่วมมือหรือนำเข้าเทคโนโลยีจากลาว หากลาวสามารถพัฒนาให้ผลิตในระดับอุตสาหกรรมได้จริง ก็อาจกลายเป็นศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทีเดียว ในแง่เศรษฐกิจโครงการนี้ยังช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมภายในประเทศอีกด้วย เพราะหลายชิ้นส่วนของ วี เก้า และแชมป้าถูกผลิตในประเทศสร้างงานให้กับวิศวกรและผู้ประกอบการเทคโนโลยีท้องถิ่นนับพันคน เรียกได้ว่าโครงการนี้ไม่ได้เปลี่ยนแค่กองทัพ แต่เปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจของลาวไปพร้อมกัน จากมุมมองของไทยนี่ถือเป็น สัญญาณเตือน ที่ดีเพราะอาจเป็นแรงกระตุ้นให้เร่งพัฒนาเทคโนโลยีของเราเอง หรือแม้แต่จับมือร่วมพัฒนาในบางด้านก็ได้ อย่างที่นักวิเคราะห์ไทยคนหนึ่งกล่าวไว้ว่า เมื่อเพื่อนบ้านทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เรามีสองทางเลือก แข่งขันหรือร่วมมือแต่ละเลยไม่ได้แน่นอน ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ลาวยังคงทดสอบสมรรถนะและเตรียมอัปเกรดระบบเพิ่มเติมในปี สองพันยี่สิบหก โดยเฉพาะระบบ เอ ไอ ของโดรนและรุ่นใหม่ของแชมปาที่อาจเพิ่มความสามารถแบบสะเทินน้ำสะเทินบก ถ้าทำสำเร็จจริงลาวว่าจะมีเทคโนโลยีที่ครบเครื่องมากขึ้นอีกขั้น สุดท้ายนี้สิ่งที่เราต้องยอมรับคือ ลาว สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือคำประกาศว่า นวัตกรรมและความกล้า สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกที่ไม่ว่าประเทศจะใหญ่หรือเล็กก็ตาม ทั้ง วี เก้า การ์เดี้ยน และแชมป้าไลท์แทงค์คือสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ที่ท้าทายขีดจำกัดของทรัพยากร สำหรับประเทศในอาเซียนรวมถึงไทยเอง นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือใหม่มือใหม่การแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและการปรับกลยุทธ์ด้านความมั่นคงให้เหมาะกับยุคใหม่ บทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์นี้คือ ในโลกปัจจุบันปัญญาและนวัตกรรมสำคัญกว่างบประมาณ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับความก้าวหน้าครั้งนี้ของลาว คุณเชื่อไหมว่าอาวุธเหล่านี้จะเปลี่ยนสมดุลของอาเซียนได้จริง หรือเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยครับ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆจากช่อง Thailand Auto Review แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ